สวัสดีครับ วันนี้เราพามานับลูกทุเรียนนะครับ ต้นนี้ก็อายุประมาณ 17-18 ปีนะครับ เป็นทุเรียนหมอนทอง อยู่ที่ไร่ของผมเองนี่นะครับ ดูครับมีทั้งหมดกี่ลูก ผมนับดูแล้วคร่าวๆ น่าจะประมาณ 100 ลูกครับ แต่ว่านับกี่ครั้งมันก็ไม่เคยตรงกันเลยครับ เพราะว่าบางลูกนั้น มีใบไม้ใบทุเรียนเนี่ยครับ มันบังอยู่ครับ นับไปนับมาก็กลัวทุเรียนตกใส่หัวครับ เพราะมันเยอะครับสูงด้วย ถ้าตกใส่หัวนี่น็อกแน่ๆครับ เราจะเห็นเลยนะครับ ทุเรียนเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับบ้านใครที่ปลูกทุเรียนนะครับ คือการนับทุเรียนเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ ลูกมันเยอะ แต่เวลาเขามาเหมาเนี่ยแปลกนะครับ เขาสามารถนับลูกทุเรียนได้ เนี่ยครับ ทุเรียนหมอนทอง ก็หวังว่านะครับว่าจะไม่ร่วงลงมาก่อนนะครับ จะได้มีเงินใช้กับเขาบ้าง ตัวนี้นับง่ายครับ เพราะว่าอยู่กิ่งล่างสุดนะครับ